สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงประเด็นหนึ่งในเรื่องแปดเทพอสูรมังกรฟ้า ซึ่งจะมีการ spoil เนื้อเรื่องด้วยนะใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ปิดคลิปไปก่อนได้เลย คือมันมีคนถามเกี่ยวกับต้วนอี้มาเยอะเหมือนกัน เช่น ถ้าต้วนอี้เจอยันเป็นตายเข้าไปเนี่ยเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะกินไอ้คางคกราชาพิษเข้าไปทำให้ร่างกายเขาเนี่ยสามารถจัดการพิษได้ หรือบางคนสงสัยว่ามันมีฉากหนึ่งที่ต้วนอี้เนี่ยโดนยาปลุกอารมณ์เข้าไป แล้วก็จับไปขังไว้กับมู่หว่านชิง ถ้าร่างกายเขากันพิษเนี่ยทำไมเขาถึงโดนพิษนี้ล่ะ ผมจะไล่เรียงไปทีละเรื่องนะ เริ่มที่สิ่งที่ทำให้ร่างกายเขากันพิษก่อน ตอนนั้นต้วนอี้โดนสัตว์มีพิษเนี่ยเข้าไปเพียบเลย ก็มีทั้งโดนหนูเตียวเนี่ยกัด ซึ่งหนูเตียวเนี่ยมันมีพิษนะ แล้วก็ไม่มียาแก้ด้วย แถมยังกินตะขาบเข้าไปอีก แต่สิ่งที่ทำให้ร่างกายต้วนอี้กันพิษ ไม่ใช่ทั้งหนูเตียวแล้วก็ตะขาบ แต่ว่าเป็นไอ้คางคกสีแดงตัวนี้ มันชื่อว่าคางคกชาติวัวใหญ่ เป็นราชาแห่งพิษ ต้วนอี้กินเข้าไปเนี่ยนอกจากจะไปข่มพิษของหนูเตียวแล้ว ในนิยายยังบอกว่าหมื่นพิษเนี่ยไม่กล้ำกลาย สัตว์มีพิษก็ยังหนีห่าง แล้วมันก็กันพิษได้จริงๆนะ อย่างพิษในอาวุธของมู่หว่านชิงเนี่ย ตอนนั้นนางจะยิงแม่ของต้วนอี้ใช่ไหมแต่ว่าต้วนอี้เนี่ยมารับแทน ซึ่งอาวุธของนางเนี่ยความร้ายกาจไม่ได้อยู่ที่ตัวอาวุธหรอก แต่อยู่ที่พิษที่ฉาบไว้ แปลว่าพิษอันนี้ต้องไม่ธรรมดา แต่ต้วนอี้โดนเข้าไปก็ไม่เป็นไร หรือตอนที่โดนความพิษของพวกซีเซีย ต้วนอี้ก็รอดอยู่คนเดียวก็เลยพาแม่นางหวังหนีไปได้ แต่มันมีตอนนึงแหละที่เขาโดนยาปลุกอารมณ์เข้าไป ในเรื่องบอกว่า ผงชายหญิงสู่สม หากบุรุษสตรีไม่อยู่ร่วมเป็นสามีภรรยา ผิวหนังจะปีแตก หลั่งโลหิตจากทวารทั้ง7บนใบหน้า และจะเสียชีวิต ผงของยาเนี้ยยิ่งนานวันยิ่งทวีความรุนแรง เมื่อถึงวันที่8ต่อให้เป็นเซียนวิเศษก็ยากจะต้านทานได้ ซึ่งต้วนอี้กับมู่หว่านชิงเนี่ยก็โดนเข้าไปเต็มๆ แล้วก็เอามาจับขังไว้ในห้องเดียวกัน ฝั่งมู่หว่านชิงเนี่ยไม่แปลกนะนางโดนยาเข้าไป ก็เลยถอดเสื้อผ้าแล้วก็จะมากอดต้วนอี้ แต่ทางฝั่งต้วนอี้เนี่ยสิ ร่างกายเขากันพิษแต่ทำไมก็ถึงมีอาการเหมือนกันล่ะ แบบนี้กิมยงลืมหรือเปล่า ว่าต้วนอี้เนี่ยจะต้องไม่โดนพิษ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ลืมนะ กิมยงได้อธิบายไว้แล้วเขาบอกว่านั่นไม่ใช่ยาพิษ แต่เป็นยาปลุกกำหนัด ที่สะกิดความต้องการตามธรรมชาติขึ้น บุรุษสตรีล้วนมีความต้องการตามกมลสันดาน ยาปลุกกำหนัดนี้เพียงกระตุ้นอารมณ์ปรารถนา ซึ่งมีมาแต่กำเนิดในตัวมนุษย์ทุกรูปนาม ให้ทวีความรุนแรงสุดที่จะระงับยับยั้ง พิษของคางคกเนี่ยมันใช้พิษจู่โจมพิษ แต่ยาปลุกกำหนัดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งมีพิษ คางคกมันก็เลยขจัดไม่ได้ อันนี้ก็คือคำอธิบายของกิมยงก็คือว่ามันไม่ใช่ยาพิษ ดังนั้นไอ้ที่บอกว่าเลือดจะออกทั้ง7ทวารจนตายเนี่ย น่าจะเป็นคำขู่หรือเปล่า หรือว่ายังไง อันนี้ก็แล้วแต่ตีความนะ ทีนี้มันยังมีอีกตอนหนึ่ง คือปกติแล้วต้วนอี้อาจจะกันพิษได้ และพวกสัตว์มีพิษต่างๆเนี่ยก็จะกลัวด้วย ถ้าสัตว์มีพิษอะไรก็ตามเนี่ยไปกัดต้วนอี้ ตัวมันจะตายซะเอง อย่างเช่นหมอเนี่ยจะเอาปลิงเนี่ยมารักษาต้วนอี้ แต่ว่าไอ้ปลิงนั่นก็ตาย เขาบอกว่าต้วนอี้กินคางคกซึ่งเป็นยอดของหมื่นพิษ แม้กระทั่งงูพิษที่ร้ายกาจที่สุดยังต้องสยบ ดังนั้นปลิงน้ำตัวหนึ่งไหนเลยจะรอดได้ อีกตอนนึงก็คืองูต้วนอี้โดนฉกเข้าไปเขาบอกว่าทันใดนั้นงูพิษทั้งสองตัวก็ทะลึ่งตัวขึ้นดิ้นรนสองครา แล้วก็ร่วงลงกับพื้นแข็งตัวตายไป จะเห็นว่าอะไรก็ตามมากัดเขาเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้เลยแต่แล้วทำไมไอ้ตอนท้ายๆเรื่องเนี่ยตอนที่โดนผึ้งต่อยเขาถึงสลบไปล่ะแบบนี้กิมยงลืมหรือเปล่าต้องบอกว่าเขาก็ไม่ลืมอีกนะเขาอธิบายไว้แล้วโดยบอกว่าต้วนอี้เนี่ยกินคางคกร้อยพิษไม่กล้ำกายแต่ว่าผึ้งเหล่านี้มันเป็นผึ้งเลี้ยงที่เหล็กในเนี่ยนอกจากจะมีพิษของผึ้งแล้วยังมีส่วนผสมของยาชาหลังจากถูกผึ้งหลายร้อยตัวต่อยใส่ต้วนอี้ก็ยังคงสิ้นสติไป สรุปว่ามันไม่เหมือนสัตว์พิษตามธรรมชาติทั่วไปแบบพวกงูอะไรพวกนั้นไอ้ผึ้งเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงมั้งก็เลยไม่เหมือนกันแต่ผมก็สงสัยนะว่าเอ๊ะแล้วตอนที่โดนแมงป่องล่ะมันมีตอนนึงที่ต้วนอี้เนี่ยไปดูดพิษแมงป่องให้ในเรื่องมีบอกว่าพิษคางคกเนี่ยมันเป็นดาวข่มของสัตว์พิษพิษร้ายของแมงป่องไม่อาจจะเทียบได้ ซึ่งไอ้แมงป่องเนี่ยมันก็เป็นแมงป่องเลี้ยงเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะเจอได้ตามป่าทั่วไปตามที่เขาบอกว่าพิษแมงป่องลายที่ผู้เฒ่าตั้งเพาะเลี้ยงไว้ร้ายกาจยิ่ง จะเห็นว่าก็เป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกันแต่ว่าทำไมทำอะไรต้วนอี้ไม่ได้แต่ก็โอเคแหละคงจะคนละกรณีกัน ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าโหกิมยงแบบนี้แถนี่หว่าตอนไหนอยากจะให้โดนพิษก็อธิบายให้โดนตอนไหนอยากจะให้เรื่องดำเนินไปแบบไม่โดนพิษก็อธิบายว่าไม่โดนส่วนตัวผมมองว่ามันก็อย่างนั้นแหละก็เขาเป็นคนแต่งอ่ะจะแต่งยังไงก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังไม่ลืมที่จะอธิบายซึ่งผมว่ามันก็โอเคแล้วนะที่มีคำอธิบายไม่เหมือนกับเตียบอกกี้ที่ในเรื่องเนี่ยมีบอกว่าก้าวเอียนเนี่ยกันพิษได้แต่ตอนหลังเนี่ยไปโดนพิษเฉยเลยแล้วเขาก็ไม่ได้อธิบายด้วยนะว่าทำไมถึงโดนสงสัยกิมยงจะลืมจริงๆแหละ อีกประเด็นอันนี้ไม่ได้มีคำตอบในเรื่องนะคือมีคนถามว่าถ้าต้วนอี้เนี่ยโดนยันเป็นตายเข้าไปเขาจะกันพิษได้หรือเปล่า ในความเห็นส่วนตัวผมนะผมว่าน่าจะกันไม่ได้เพราะว่ายันเป็นตายเนี่ยมันไม่ใช่พิษถึงมันจะออกฤทธิ์เหมือนกับว่าเป็นยาพิษก็เถอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่พิษดังนั้นต้วนอี้เนี่ยไม่น่าจะกันได้แต่นี่ก็เป็นความเห็นผมนะแล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ คลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ